เปิดค่าแรงขั้นต่ำเนปาลชีวิตประชากรน่าสงสารไม่ต่างจากเขมรหัวอกชะตากรรมเดียวกันผู้นำเห็นแก่ตัวพาชาติไม่เจริญ หลังจากที่เปลวเพลิงโหมลุกกลางกรุงกาฐมาณฑุนะคะเมืองหลวงของเนปาลอาคารรัฐสภาบ้านพักนักการเมืองระดับสูงถูกเผาวอดไปต่อหน้าต่อตาเหตุการณ์นี้คือการปะทุของความโกรธแค้นที่สั่งสมมายาวนานโดยมีคนรุ่นใหม่เป็นแรงขับเคลื่อนหลักถึงขั้นทำให้นายกรัฐมนตรีต้องลาออกกองทัพทหารเข้ามาคุมสถานการณ์และประเทศเข้าสู่ความปั่นป่วนครั้งใหญ่ที่สุดในหลายรอบสิบปีสะท้อนรากเหง้าแห่งวิกฤตของเนปาลที่มีแต่ความยากจนประชาชนอยู่อย่างลำบากและค่าจ้างแรงงานก็เป็นอีกหนึ่งในชนวนเหตุม็อบเดือดครั้งนี้ด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องคอร์รัปชันเรื้อรังงบประมาณรั่วไหลการฉ้อราษฎร์บังหลวงเป็นเรื่องปกติเศรษฐกิจไม่โตเนปาลยังคงติดอันดับประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชียว่างงานในกลุ่มเยาวชนสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเหลื่อมล้ำชัดเจนคนรวยกระจุกตัวในกลุ่มอภิสิทธิชนขณะที่คนส่วนใหญ่ยังต้องดิ้นรนค่ะค่าแรงขั้นต่ำของเนปาลต่อเดือนเฉลี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนปาลรูปีคิดเป็นเงินไทยแค่เพียง สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้นสามารถทำงานล่วงเวลาได้ต่อวันเพิ่มอีกสี่ชั่วโมงและมีวันหยุดเพียงหนึ่งวันเท่านั้นทางนี้อ้างอิงข้อมูลเมื่อปี สองพันสิบสาม รายชื่อประเทศตามค่าจ้างขั้นต่ำกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม และสมาชิกสหประชาชาติและอดีตสมาชิกสหประชาชาติเนปาลได้ค่าแรงขั้นต่ำที่ เก้าร้อยหกสิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่ากับทั้งปีพวกเขาจะมีรายได้เพียง สามหมื่น บาทค่ะแรงงานเนปาลทำงานหลากหลายอาชีพโดยเฉพาะในภาคการผลิตการก่อสร้างเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมบริการโดยทำงานในต่างประเทศเช่นมาเลเซียและในประเทศเนปาลเองก็มีทั้งการเกษตรอุตสาหกรรมและบริการเป็นหลักอย่างไรก็ตามสภาพปัญหาเศรษฐกิจและความยากจนทำให้แรงงานเนปาลจำนวนมากต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านไทยที่เจอปัญหาคล้ายๆกันเช่นนี้ก็คงหนีไม่พ้นแรงงานเขมรที่ถูกผู้นำไล่ต้อนกลับบ้านเกิดจากปัญหาที่เปิดฉากยิงประเทศไทยพอกลับไปประเทศตนเองพบว่าไม่มีงานทำต้องหนีกลับมาขอไทยทำงานอีกครั้งชะตากรรมแรงงานสองประเทศจึงดูเหมือนไม่ต่างกันมากนักที่จะมีผู้มีอำนาจร่ำรวยอยู่เพียงตระกูลเดียวประชาชนในประเทศต้องถูกปิดตายจากสื่อภายนอกไม่สามารถรับรู้ข่าวสารอื่นๆได้ต้องออกมาหางานทำที่ประเทศอื่นเพื่อหนีความยากจนเพราะดีตรงที่ม็อบเขมรยังไม่ลุกฮือแบบเนปาลแต่ก็พอจะเป็นภาพสะท้อนได้ว่าอะไรก็อาจจะเกิดขึ้นได้นับวันจะยิ่งเห็นภาพแรงงานเขมรหนีกลับมาของานทำในไทยแต่ละคนมีสภาพหิวโซอดอยากและก็ได้รับผลกระทบจากรัฐบาลที่ไม่ได้เหลียวแลค่ะเมื่อเทียบกับสถานการณ์ในสองประเทศเนปาลและเขมรก็ดูเหมือนว่าพวกเขามีชะตากรรมเดียวกันคนหัวอกเดียวกันที่หวังอยากเห็นประเทศชาติพัฒนาแต่ความร่ำรวยดันไปกระจุกตัวอยู่ที่สังคมผู้มีอำนาจทำให้แรงงานเนปาลถึงกับลุกขึ้นหือประท้วงในครั้งนี้อย่างดุเดือดค่ะ